รอยรัก มารทมิฬ ตอนที่สี่ ลืมของขวัญหรือเปล่า เดือนอ้ายสะดุ้งเมื่อมีเสียงเตือนข้อความไลน์เข้ามา นิ้วเรียวรีบเลื่อนปลดล็อกด้วยรหัสผ่านทั้งสี่ตัว ก่อนที่หน้าจอจะปรากฏข้อความที่ถูกส่งเข้ามาจากทางสหรัฐ เรียวปากบางอมยิ้ม เมื่อได้อ่านตัวอักษรพวกนั้น เธอเองก็ลืมไปเลยว่าสหรัฐจะให้ของขวัญอีกหนึ่งชิ้น หลังจากที่ตกใจเรื่องของพระชิรา เธอก็ไม่เจอกับพ่อเลี้ยงสิงห์อีกเลย นึกว่าเขาเข้าห้องนอนไปเสียแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ มันดึกแล้วนะคะนายสิงห์ กดส่งกลับไปหาชายหนุ่ม เตรียมที่จะกดล็อกโทรศัพท์ เพื่อที่จะเข้านอน แต่ว่าข้อความของอีกฝ่ายส่งมาทันใด เหมือนเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ก่อนหน้านั้น จึงตอบมาเร็วแบบนี้ ไม่ได้ ต้องคืนนี้เท่านั้น เดือนอ้ายขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ แต่สหรัฐก็ส่งมาติดๆกันอีก เพราะถ้าพรุ่งนี้มันก็ไม่ใช่วันเกิดเธอแล้วสิ ฉันตั้งใจจะมอบมันให้เธอนะ เดือนอ้าย ให้ตายสิ ช่วยบอกเธอทีว่า คนที่พิมพ์ข้อความเมื่อครู่ ใช่พ่อเลี้ยงสิงห์ผู้มาดขรึมหรือเปล่า ทำไมเขาถึงได้โรแมนติกขนาดนี้กันนะ ผ้าห่มเธอจะขาดอยู่แล้ว เขินบิดตัวไปมา มือก็จิกผ้าห่มไปด้วย หรือว่าฉันไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเธอ สรุปแล้ว ฉันคิดไปเองฝ่ายเดียวใช่ไหม ใช่สินะ ฉันมันแก่แล้วนี่ คนแก่ขี้น้อยใจ เสียงหวานได้แต่บ่นอุบอิบ แต่ใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ก็ได้ค่ะ อายจะออกไปรอที่หน้าบ้านนะคะ เธอพิมพ์ตอบกลับไปอีกครั้ง ก่อนจะล้มตัวนอนแล้วดิ้นดิ้นด้วยความดีใจ หากมันเป็นความฝัน เธอจะไม่ตื่นขึ้นมาเลย วันนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา ที่ต้องนัดสหรัฐมาหน้าบ้าน เพราะว่าเรือนใหญ่แยกออกมาจากบ้านพักของพ่อเลี้ยงสิงห์ผู้โดดเดี่ยว เขาน่ะ โลกส่วนตัวสูง จึงไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครเท่าไหร่นัก เวลาทานข้าวก็จะมาทานที่เรือนใหญ่ของรังสิการเสียมากกว่า ครั้นจะให้เธอไปเอาของขวัญที่บ้านพักของพ่อเลี้ยงหนุ่ม ก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสม ถึงลับหลังคนอื่นเธอและเขานั้นจะกอดจะจูบกันไปแล้วก็เถอะ สหรัฐน่ะ มือไวและอันตรายเป็นอย่างมาก คงต้องระวังตัว และคอยตั้งรับเอาไว้ให้ดี เดือนอ้ายบอกตัวเองอย่างนั้น แต่พอถึงเวลาจริงๆ เธอก็มักจะโอนอ่อนให้กับคนเจ้าเล่ห์ได้อย่างง่ายดาย นี่ก็เพิ่งจะอาทิตย์กว่าๆเองนะ ที่เขามาสารภาพความรู้สึก และขอให้เธอ ตอบตกลงที่จะร่วมใช้ชีวิตกับเขา มันเร็วไปหรือเปล่า ที่จะด่วนตัดสินใจ หรือว่าที่สหรัฐรีบ เพราะว่าเขาต้องการมีทายาทสืบสกุลกัน คนตัวเล็กรีบส่ายศีรษะกับความคิดบ้าๆของตัวเอง เมื่อจินตนาการไปไกลจนน่าอาย นายสิงห์ เดือนอ้าย รีบหันมองซ้ายขวา กลัวว่าจะมีใครมาเห็นเข้า พ่อเลี้ยงสิงห์ เล่นโผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง แถมยังกอดเอวเธอเอาไว้แนบแน่น ใครไม่ตกใจก็บ้าแล้วล่ะ เห็นยืนทำหน้าแปลกๆ ก็เลยอยากแกล้งขึ้นมา เสียงทุ้มพูดชิดริมใบหูจนขนกายนั้นลุกสู้ไปหมด ไหนคะ ของขวัญที่จะให้อ้าย เดือนอ้ายแกะมือหนาออกจากเอวตัวเอง แล้วหันไปทวงของขวัญที่ว่า ดวงตากลมโต มองร่างสูง แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะถืออะไรติดมือมาด้วย จริงสิ ถ้าถือของมาแล้ว จะกอดเธอได้อย่างเมื่อครู่ได้อย่างไรกัน นี่มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ นายสิงห์หลอกอ้ายเหรอคะ เธอถามอย่างแง่งอน หลอกให้เธอออกมา โดยเอาถ้อยคำโรแมนติกมาล่อใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้หลอก แต่ว่าลืมหยิบติดมือมา มานี่สิ มือบางถูกกุมเอาไว้ ก่อนจะโดนกระตุกจากร่างสูง เดือนอ้ายมึนงง ว่าสหรัฐกำลังจะทำอะไรกันแน่ ไปไหนคะ เธอถามอย่างไม่ไว้ใจ นายสิงห์เจ็บนะคะ คลำหน้าผากตัวเอง ก่อนจะเม้มปากเข้าหากันแน่น ก็เขาเล่นดีดหน้าผากแบบนี้มันก็เจ็บเหมือนกันนะ ไปเอาของขวัญยังไงล่ะ เดือนอ้ายได้แต่เดินตามร่างสูง เพราะขืนตัวไปก็ไร้ประโยชน์ เนื่องจากสหรัฐจับมือเอาไว้ไม่ยอมปล่อย จนกระทั่งมาหยุดอยู่หน้าห้องนอนของชายหนุ่ม หญิงสาวฝืนตัวเองเอาไว้ ไม่ยอมเข้าไปตามแรงดึงของชายหนุ่ม อายว่าอายรอข้างนอกดีกว่าค่ะ นายเข้าไปหยิบมาเถอะนะคะ เธอบอกเสียงสั่นๆ พลางส่งยิ้มให้กับเขาด้วย กลัวฉันหรือไง ถ้าฉันจะทำจริงๆ ฉันจัดการเธอไปนานแล้วเดือนอ้าย เข้ามาเร็วๆ สหรัฐบอกด้วยเสียงเหนื่อยๆ แล้วปล่อยคนตัวเล็ก ก่อนจะเดินนำเข้าไป ทำทีเป็นไม่สนใจหญิงสาว ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เดือนอ้ายนึกอยากจะเขกหัวตัวเอง ที่คิดอะไรไม่เข้าท่า แต่สุดท้ายก็ยอมเดินเข้าห้องตามคนตัวโตไป ปิดประตูด้วยสิ เรียวปากบาง บ่นขมุบขมิบชายหนุ่มเบาๆ มาดูนี่ ชอบหรือเปล่าล่ะ เดือนอ้ายเดินเข้าไปหาคนที่กวักมือเรียก ในมือของเขานั้นถือกล่องอะไรบางอย่าง หัวใจคนตัวเล็กเต้นกระหน่ำ อยากจะรู้เหลือเกินว่า ของในนั้นมันคืออะไรกันแน่ นายสิงห์ ของตรงหน้ามันคือสร้อยคอจี้ มีเพชรรูปหัวใจ เธอไม่รู้มูลค่าของมัน รู้เพียงว่ามันไม่ใช่ถูกๆแน่นอน อย่างน้อยก็หลายบาท ซึ่งเธอคิดว่ามันมากเกินไป หันหลังมาสิ มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ อายไม่กล้ารับหรอกค่ะ เธอดันมือสหรัฐ ไม่กล้ารับของราคาแพงขนาดนี้ ฉันตั้งใจซื้อมาให้เธอนะ จะไม่รับนี่เหรอ หัวใจของพ่อเลี้ยงสิงเลยนะ อาย อายไม่คู่ควรหรอกค่ะ อายเป็นแค่เด็ก เสียงหวานถูกขัดขึ้น เมื่อสหรัฐโน้มตัวลงมาจูบปากบาง ก่อนจะผละตัวออกมา เดือนอ้ายได้แต่ยืนอึ้งอยู่อย่างนั้น จนรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม จนชายหนุ่มต้องโอบเอวบางเอาไว้ ยิ่งกว่ามารยา ใหญ่ผู้หญิงร้ายกาจ แม้จะสะอิดสะเอียน แต่ก็ต้องอดกลั้นไม่แสดงสีหน้าออกไป เพื่อบรรลุตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ วันเกิดอย่างนั้นน่ะเหรอ เขาจะทำให้เดือนอ้าย จดจำมันไปจนวันตาย วันนี้เนี่ยทุกๆปี จะต้องเป็นวันที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ ทุกข์ใจมากที่สุด ใส่เอาไว้ ถึงจะยังไม่ตอบตกลง แต่ก็อยากตีตราจองเอาไว้ก่อน ไอ้พีทมันจะได้รู้ว่า เธอมีเจ้าของแล้ว ดวงตาประกายกล้าว เมื่อนึกถึงสิ่งที่เพื่อนรัก บอกกับเดือนอ้ายก่อนหน้านั้น นายสิงห์ รู้เหรอคะ ถามอย่างหวาดระแวง เพราะกลัวว่าเขาจะแผลงฤทธิ์ใส่เธออีก ไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมสหรัฐถึงรู้ หรือว่าเขาอยู่ตรงนั้น แต่ที่แน่ๆ เธอไม่อยากให้ผู้ชายตรงหน้านั้นรู้ ยังไงพชิรา ก็เป็นเพื่อนของสหรัฐ ไม่อยากให้มาผิดใจกันเรื่องแบบนี้เลย เห็นเต็มสองตา ได้ยินทั้งสองรูหู เขาแค่นหัวเราะก่อนจะจับหญิงสาวหันหลัง แล้วจัดการใส่สร้อยให้ ไม่ถามความสมัครใจ ใส่เอาไว้ ห้ามถอด เพราะว่าจากนี้ต่อไป เธอเป็นของฉัน นายสิงห์ เดือนอ้ายร้องเสียงสั่นเมื่อเริ่มรู้สึกแปลกๆร่างสูงเริ่มเดินเข้าหาเธอ จนเธอนั้นต้องขยับหนีออกไป แต่ว่ามันก็ไร้หนทาง เมื่อสหรัฐ ตอนเธอมาจนติดกำแพง เขาใช้มือยันกำแพงเอาไว้ทั้งสองข้าง กลายเป็นว่าเดือนอ้ายนั้น ตกอยู่ในอ้อมแขนไปโดยปริยาย เขาจ้องมองเธอเหมือนกับราชสีห์ที่กำลังหิวกระหาย นิ้วหนาเกลี่ยไล้ใบหน้างาม ก่อนจะเหยียดยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ร่างบาง รีบดันแผงอกแกร่งเอาไว้ แม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่า ปล่อยให้สหรัฐ ทำอะไรตามอำเภอใจ ไหนบอกจะไม่ทำอะไรอ้ายยังไงล่ะคะ ไม่ได้บอกว่าจะไม่ทำ แค่บอกว่า ถ้าจะทำ คงทำไปนานแล้ว ใช่ ที่ยังไม่ทำ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลายังไงล่ะ เดือนอ้ายน่ะเป็นเด็กรักเรียน เพราะฉะนั้น อะไรที่เธอใฝ่ฝัน หรือว่าปรารถนา เขาจะเป็นคนกระชากมันลงมา แล้วบดขยี้ด้วยปลายเท้าเอง ไม่ได้นะคะ มันไม่ถูกต้อง อายยังไม่ได้ตอบตกลง อายอยากบอกคุณท่านก่อน คำตอบของเธอมีแค่คำเดียวเท่านั้น ก็คือตกลง จะช้าหรือเร็ว ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นเหมือนกัน อย่ากลัวไปเลย เพราะว่าฉันตั้งใจจะรับผิดชอบเธออยู่แล้ว ที่รัก ที่รัก บ้าจริงๆ ใช่ เดือนอ้ายเป็นที่รักของนายสิงห์ยังไงล่ะ เขาเหยียดยิ้มด้วยความสะใจ แต่คนที่กำลังใจเต้นแรง มองไม่เห็นถึงความร้ายกาจ โง่ยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น เพื่อชำระแค้น ไม่ว่าจะต้องโกหก โดยคำพูดที่ชวนอ้วก เขาไม่ลังเลที่จะพูดมันออกไป เพราะมันจะทำให้เขาได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ฉันมั่นเธอไปแล้ว ด้วยสร้อยเส้นนี้ เดือนอ้ายร้อนวูบวาบไปทั้งตัวเมื่อชายหนุ่มก้มลงจูบที่จี้รูปหัวใจ ก่อนที่จะเลื่อนมาจูบเข้ากับต้นคอของเธอ อะไรที่เป็นของฉัน คนอื่นห้ามแตะต้องเด็ดขาด บอกเสียงเข้มและคิดแบบนั้นจริงๆ ในขณะที่เขา กำลังลงโทษผู้หญิงคนนี้ หากยังไม่ถึงเวลาปลดระวาง พระชิรา ไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้เดือนอ้าย จนกว่าเขาจะเขี่ยแม่นี่ออกจากไร่ผาสิงได้ ถึงตอนนั้น อยากจะอ้าแขนรับ ดึงตัวยายผู้หญิงคนนี้ไปที่ไหน เขาจะไม่รั้งเลยสักคำ รอมาตลอด อย่าให้รอไปนานกว่านี้เลยนะเดือนอ้าย ความแค้น มันคับอก จนไม่อยากจะปล่อยให้เวลามันยืดออกไปอีกแล้ว นายสิงห์ ที่ต้องทำเป็นเย็นชา เพราะกลัวใจตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ เธอโตพอที่จะทำอะไรได้แล้ว มันไม่ผิด หากว่าเราสองคนจะรักกัน ไร่ผาสิงห์ต้องการแม่เลี้ยงนะ แน่นอน ว่าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ สำหรับเดือนอ้าย เก็บไว้บำเรอความใคร่ น่าจะดีที่สุด เพราะเธอสารเลว และสัมสอน ไม่ต่างจากบิดาที่เข้ามาตีสนิทมารดา เพื่อหวังผลประโยชน์ รวมหัวกันทั้งครอบครัว จะปล่อยให้ลอยนวลไปได้อย่างไรกัน คนอย่างอ้าย สามารถเป็นแม่เลี้ยงของไร่ผาสิงได้เหรอคะ ช้อนตามองชายหนุ่มด้วยความกังวลใจ ถึงสหรัฐ และรังสีการ จะยอมรับเธอ แต่ว่าพวกคนงานที่ยังตั้งป้อมรังเกียจเธอล่ะ พวกเขาจะยอมอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วคิดว่าไงล่ะ ปลายนิ้วหนาเชยคางหมุนขึ้นมา ขอแค่เธอตกลง ใครจะว่าอย่างไร มันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าฉันแคร์เธอแค่คนเดียวนะที่รัก นายสิงห์ เดือนอาย เรียกชื่อของเขาสั่นเครือ ไม่คิดว่าพ่อเลี้ยงคนเก่งอย่างสหรัฐ จะให้เกียรติเด็กผู้หญิงจนๆคนนี้ ฉัน รักเธอนะ แล้วเธอล่ะ รักฉันบ้างหรือเปล่า ช่วยบอกให้ชื่นใจหน่อย ใครว่าคำว่ารักมันพูดยากกันนะ เขาสามารถพูดออกไปโดยไม่ลังเลด้วยซ้ำและดูเหมือนมันจะได้ผลเกินคาด เมื่อเดือนอ้าย ยิ้มจนปากจะฉีกอยู่แล้ว ดวงตากลมโต มีน้ำใสๆเอ่อคลออยู่ด้วย ดีใจสินะ อ้าย อ้ายก็รักในสิงห์ค่ะ รักมานานแล้ว แค่นี้แหละที่ฉันต้องการ สหรัฐหัวเราะในลำคอ ก่อนจะอุ้มคนตัวเล็กตรงไปที่เตียงนอน ท่ามกลางความตกใจของหญิงสาว ที่เสียงจุกอยู่ตรงคอ ไม่สามารถเค้นเสียงออกมาได้ นาย เสียงหวาน ถูกดูดกลืนเข้าไปในลำคอเหมือนเดิม เมื่อชายหนุ่มไม่ปล่อยโอกาสให้เธอได้พูด หรือว่าขัดขืน มันไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิด ที่จะทำให้ผู้หญิงร่านรัก คล้อยตามได้แบบนี้ แต่นิดแต่หน่อย ก็อ่อนระทวย แม้จะค่อนข้างมั่นใจว่าเดือนอ้ายยังบริสุทธิ์อยู่ แต่นั่นแหละคือเป้าหมายที่แท้จริง ผู้หญิงคนนี้ พยายามส่งสายตาหวานซึ้งให้เขาหลายครั้ง มันก็เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ เธอต้องการมอบมันให้เขาสินะ เดือนอ้าย สูดลมหายใจเข้าปอดลึก แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อตอนนี้ร่างกายของเธอเหลือเพียงชั้นใน สวยมากเดือนอ้าย เธอไม่ใช่เด็กเลยสักนิด เธอโตเป็นสาวแล้วจริงๆ สหรัฐ พยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้กระโจนเข้าใส่คนตัวเล็ก ที่นอนมองเขาตาแป๋วแก้มใสแดงระเรื่อ ไม่รู้ว่านี่ เป็นมารยาอีกหรือเปล่า แต่เขายอมรับได้เต็มปากเลยว่า ตอนนี้ ไม่อยากจะทนรออีกต่อไป ไม่ได้นะคะนายสิงห์ มันไม่ถูกต้อง ร่างบางพยายามลงจากเตียง แต่ก็ถูกคนตัวโตพันธนาการเอาไว้แน่น ด้วยสองมือของเขา ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ หลังจากคืนนี้ ฉันจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องเอง เธอไม่ต้องกลัวไปนะเดือนอ้าย กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็เมื่อร่างสูงตรงลงมาทาบทับกัน เดือนอ้ายเม้มปากเข้าหากันแน่น เบื่อหน้านี้คนตัวโตที่กำลังกลั้นยิ้มเอาไว้ นาย ไม่ต้องพูดแล้ว เพราะฉัน ไม่ยอมให้เธอเดินออกจากห้องนี้เด็ดขาด เขาว่าแต่ไม่สบตาหญิงสาว เพราะสิ่งนั้นมันน่าสนใจมากกว่าหน้าหวานๆอย่าเพิ่งค่ะ มันช่างน่าอดสูเหลือเกิน ที่เธอยอมพลีกายให้เขาง่ายๆ แต่เพราะเชื่อคำมั่นสัญญาของร่างสูงต่างหาก เชื่อว่าคำพูดของพ่อเลี้ยงสิงห์จะไม่บิดพลิ้ว อายอยากมั่นใจ เธอบอกเสียงสั่นๆ เรื่องอะไร สหรัฐถามอย่างไม่ใส่ใจเท่าไหร่นัก นึกรำคาญ ที่คนตัวเล็ก มานั่งตั้งคำถามปัญญาอ่อนในเวลาแบบนี้ เขาเลียริมฝีปากตัวเองเมื่อมันแห้งเผือด ฝ่ามือบาง จิกเข้ากับผ้าปูที่นอน ไม่เคยผ่านพบความรู้สึกแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อน มันทั้งทรมาน และมีความสุขในเวลาเดียวกัน เดือนอ้ายขยับตัวอย่างยากลำบาก เจ็บแปลบระหว่างกึ่งกลางตัว จนต้องเบ้หน้าเมื่อพยายามลุกขึ้นนั่ง เหลือบมองร่างสูงที่นอนหันหลังให้แล้วก็อดยิ้มไม่ได้ ถ้อยคำปลอบโยน และอ้อนวอนนั้น ทำให้เธอยินยอมตกเป็นของเขาจนได้ มันไม่ใช่เรื่องดีเธอรู้อยู่แก่ใจ หากรังสิการรู้เข้าจะเป็นอย่างไรกันนะ ท่านคงจะผิดหวังในตัวเธอ ตอนนี้ตีสามแล้ว ควรกลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง ยังไงก็ต้องตื่นมาแต่เช้าเพื่อเตรียมกับข้าวกับปลา ทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น สหรัฐ คงจะจัดการพูดเอง พอมาถึงห้องนอนตัวเอง เดือนอ้ายนอนไม่หลับ จึงจัดการอาบน้ำอาบท่าแต่งตัว ออกมาทำงานบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง นั่งอยู่เฉยๆ ภาพและเสียงแปลกประหลาดนั้น ก็แวบเข้ามาทันที เธอไม่ได้ปลุกสหรัฐ แต่แอบย่องกลับเข้ามาในห้อง โดยที่ไม่มีใครเห็น เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ ก็ปกปิดแบบมิดชิด ตอนที่เข้าไปอาบน้ำ ได้ส่องกระจก ถึงกับตกใจ รอยแดงจ้ำๆ ปรากฏเต็มตัวไปทั่ว มันมาจากริมฝีปากร้อนๆ ที่ดูดเม้มจนเธอเจ็บจี๊ดจนจำได้ดี หากเจอเขาในตอนเช้า จะทักว่าอย่างไรดีนะ เธอจะทำตัวผิดสังเกตหรือเปล่า หัวใจจะเต้นแรงแค่ไหนกัน เดือนอ้ายได้แต่ถามตัวเองในใจ มันเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งสัมผัสและเสียง หยาดเหงื่อของสหรัฐที่ติดตัวเธอมาด้วย กลิ่นหอมจากกายของเขา มันทำให้เธอแทบไม่อยากจะล้างตัว แต่คิดว่ามันคงสกปรกไปหน่อย เพราะหลังจากที่บทรักร้อนๆจบลง เธอและเขาไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยด้วยซ้ำ ไม่มีแรง แม้แต่จะคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันตัวเอาไว้ด้วยซ้ำ พ่อเลี้ยงสิงเอาแต่ใจ ไม่คิดว่าแรงจะเยอะขนาดนี้ กว่าจะก้าวขากลับมายังห้องของตัวเองได้ ก็เล่นเอาสั่นไปหลายครั้ง ครั้งแรกของเธอกับคนที่รัก มันมีความหมายมากเหลือเกิน แม้ว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นในวันแต่งงาน อย่างที่เคยใฝ่ฝัน แต่มันก็เกิดขึ้นในวันเกิดของเธอ ช่างเป็นวันเกิดที่มีความสุข หลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาหลายปี แล้วทำไมตาสิงห์ยังไม่มาอีก นี่มันก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะ แปลกจัง รังสีการบ่นพลางมองนาฬิกาอีกรอบ แล้วหันกลับมามองสาวน้อย ที่กำลังตักข้าวใส่จาน หนูอ้าย ไม่ร้อนเหรอลูก ทำไมใส่เสื้อแขนยาวปิดแขนปิดคอแบบนั้นล่ะ คนถูกถาม ไม่กล้าสบตาผู้มีพระคุณ มือที่ถือทัพพีอยู่ๆก็สั่นขึ้นมา ทางที่บอกตัวเองแล้วว่า ต้องทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุด คือว่าอ้ายรู้สึกร้อนๆหนาวๆยังไงไม่รู้ค่ะคุณท่าน เหมือนจะไม่สบาย เธอไม่อยากโกหกท่านเลย แต่กลัวว่าหากบอกความจริงไป มันจะบาปมากกว่าเดิม ท่านอาจจะตกใจจนช็อกเลยก็ได้ ไปหาหมอไหมลูก ไม่ก็ให้หมอมาตรวจดูอาการที่นี่เลย รังสิการถามด้วยความเป็นห่วง ใครเป็นอะไรเหรอครับย่า สหรัฐเดินอ้าปากหาวมาแต่ไกล ก่อนจะทิ้งตัวนั่งลงข้างๆผู้เป็นย่า ตื่นมาก็ไม่เจอเดือนอ้ายแล้ว เจอแต่ตัวเองที่ยังนอนเปลือยกายอยู่บนเตียง ก็ดีเหมือนกัน เขาขี้เกียจเล่นละครชวนอ้วกเหมือนเมื่อคืนอีก มีแค่เวลาที่ส่งตัวเองเข้าไปในกายสาวนั่นแหละ คือเรื่องจริงที่ไม่เสแสร้ง คำพูดหวานๆชวนให้เลี่ยน มันก็แค่ร่างอวตารเฉยๆเท่านั้นแหละ ก็หนูอ้ายนะสิ บอกว่ารู้สึกร้อนๆหนาวๆ เลยใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ ยาเห็นแล้วก็อึดอัดแทน นี่ว่าจะให้หมอมาดูอาการอยู่ สงสัยเมื่อคืน ออกไปตากน้ำค้างนานไปหน่อยแน่ๆเลย เออไม่ต้องก็ได้ค่ะคุณท่าน อ้ายคิดว่ากินยาเดี๋ยวก็คงจะหายแล้ว เธอรีบปฏิเสธ กลัวว่าท่านจะเรียกหมอมาตรวจจริงๆหากเป็นอย่างนั้น คงไม่ดีแน่ๆแน่ใจนะหนูอ้าย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ไม่ต้องไปร้านก็ได้นะลูก นอนพักเสีย นี่เป็นคำสั่งของย่า ค่ะคุณท่าน แอบมองร่างสูง แต่ทว่าสหรัฐ กลับไม่ได้มองมาที่เธอ เขาเอาแต่กางหนังสือพิมพ์แล้วนั่งอ่านอยู่อย่างนั้น อยู่ๆก็เกิดความน้อยใจแล่นขึ้นมาในอก ไม่คิดจะทักทายกันบ้างหรือยังไงกัน ไม่เป็นอะไรหรอก เธอเป็นฝ่ายทักก่อนก็ได้ นายสิงห์ จะรับโจ๊กหรือ ถามด้วยน้ำเสียงสดใส หวังเพียงเขาจะเงยหน้าขึ้นมาสบตากันบ้าง กาแฟมาแก้วหนึ่งก็พอ แต่ผิดคาด เมื่อสหรัฐ ตอบเพียงสั้นๆ แถมยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อย่างนั้น มันจะอยู่ท้องเหรอสิงห์ ทำไมดื่มแค่กาแฟแก้วเดียวล่ะ กินโจ๊กสักหน่อยสิ ยังไงข้าวมื้อเช้าก็เป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ยิ่งสหรัฐทำงานทั้งใช้แรง ทั้งใช้สมอง จะขาดมื้อเช้าไปไม่ได้ ไม่ล่ะครับย่า อะไรที่เคยกินไปแล้ว ผมมักจะเบื่อง่าย คราวนี้เขาเงยหน้าตอบคนเป็นย่า ส่วนประโยคหลังๆหันมามองเดือนอ้าย ที่ยืนหน้าซีด พูดอะไรเนี่ย หนูอ้าย ไปชงกาแฟมาให้พี่เขาหน่อยลูก ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรอยรักมารทมิฬตอนที่สี่เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้เนี่ย หนูอ้ายของเราก็เสร็จโจรไปซะแล้วนะคะทุกคนทุกคนก็น่าจะพอเดาออกใช่ไหมคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะออกไปแนวแนวไหนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มากมายกว่านั้น ก็มาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ปมหลักของเรื่องเนี่ย มันจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านอย่างเราแล้วก็ทางนักเขียนส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะเจอกันตอนหน้านะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ